มึงมึง
มาเมา
จ้าจ้าก็จ้าก็จ้า โอ้ย
นั่งลงนั่งลง
แซ่บบ่นั่นบักเหมาแซ่บบ่นั่นเหมาแซ่บบ่
จะ
แซ่บบ่
สมปะสมอ่า
จม
สม
หวานบ่หวาน
บ่หวานเห็นไหมไม่หวานเลยอย่างอ่ะจมจม เอาบักพริกกับแก้วบ่เอาปะเอาเกียร์ก็เอาพริกบ่เดี๋ยวยายเฮ็ดมาให้ผสมคักสมแหน่บางนัดมันคือนางสมคักกูอยากฟาดเข้าปาก
เอ้า เจ้าคือว่าเอาฉ่ำๆ
ชำอีหยังจังสันชำสม
เฮ้ย ชม
ส้มฉ่ำบ่
ตา
ชม
ว่าแม่นส้มฉ่ำเนาะ
คอยเอาไปหั่นผู้ใดใส่ตู้เย็นไว้บ่
บ่ฮู้
กลับคุณแม่ไปผัดเปรี้ยวหวานเอาไปผัดเปรี้ยวหวานพอดี
ชมวะ
ปี๊บใครตาตามดเหรออืมตามดตาเล่ไหมตาเล่เดี๋ยวตาอีหลาไปซื้อหยัง หนูไปซื้ออะไรฮะ
เอามาป่อนน้ำแน่ป่อนน้ำแน่ป่อนลูกแน่
อมเท่าไหร่ยังก่อน
เอาป่ะฮะขอบคุณค่ะโอ้ย
พี่พลอยหลับใช่ไหม
เพชรลับบ่แม่นติ
โอ้ยมันจะว่ามันกินได้เถอะวุย
กินบักหลายเหรอแหมน้องกินหลายเหรอ
หนูกินเหรอลูก
กินน้ำมันมันหยามกินแต่น้ำมันน้ำน้ำ
ทำไมลุงส้มแท้ โอ้ยมันมักสม
ให้บักคอยป่ะ
กินยามใดก็มันเป็นจั่งใด จมนั่นล่ะลูก กินยามใดก็สมแล้วนะ
ชมบ่
มาคอโอ้ยาคือบ่มาบักคอ
ใช่
บ่ได้ครัวคือบ่
จั่วละเออจั่ว